คดีของนายคนนี้กันหน่อยนะครับ ฉายาของเขานั่นก็คือน้ำหวานลายพรางนั่นเองครับ คุ้นๆใช่ไหมครับ โดยเฉพาะนามสกุลลายพราง ก็คือบุคคลคนนี้นะครับ อดีตเนี่ยเคยอยู่แก๊งเดียวกันกับเก่งลายพรางมาก่อนนั่นเองครับ ล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับบุกรวบตัวน้ำหวานลายพราง ซึ่งเขาเนี่ยเป็นช่างสักชื่อดังในโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็ยังเป็นขาใหญ่อยู่ที่บางบัวทองด้วยจนมุมที่บ้านพักเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปพบยาเสพติดและปืนเถื่อนนั่นเองครับ ชุดปฏิบัติการพิเศษสภ.บางบัวทองได้นำหมายค้นเข้าจับกุมตัว นายสราวุธ ฉายาก็คือน้ำหวานลายพรางอายุ สี่สิบห้า ปี และตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่ง ในพื้นที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี หลังจากได้รับเบาะแสซุกซ่อนยาเสพติดครับ ตำรวจค้นบ้านไปเจออาวุธปืนลูกโม่โคลนะครับ ขนาดจุดสามสอง จำนวนหนึ่งกระบอก ลูกกระสุนปืน ขนาดจุดสามสอง อีกห้านัด และยาบ้าอีกสองเม็ด โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการยึดสิ่งผิดกฎหมาย และคุมตัวน้ำหวานลายพราง ไปสอบปากคำที่สภ.บางบัวทองนั่นเองครับ น้ำหวานลายพรางเขาบอกว่ามีอาชีพเป็นช่างสักลาย แล้วก็เปิดร้านสักลายอยู่ที่บ้านอาวุธปืนที่พบเป็นของตนเองนะครับ ซื้อต่อมาจากเพื่อน เก็บเอาไว้เพื่อป้องกันตัว ส่วนยาบ้ามีเอาไว้เสพ แต่ไม่ได้ค้า อดีตเนี่ยเคยอยู่ในแก๊งเดียวกันกับเก่งลายพราง ซึ่งน้ำหวานลายพรางเคยถูกจับในคดียาเสพติดในท้องที่จังหวัดนนทบุรีมาแล้ว ห้า ครั้ง หลังจากพ้นโทษออกมาก็ได้มีการเปิด เฟซบุ๊ก แล้วก็มีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คนเลยทีเดียวถูกจับกุมมาแล้ว ห้า ครั้งก็ยังไม่เข็ดหลาบนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางบัวทองแจ้งข้อหามีอาวุธปืน พร้อมเครื่องกระสุนปืน โดยไม่ได้รับอนุญาต และความผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติด โดยจะมีการสอบสวนขยายผล หาแหล่งที่มาของอาวุธปืนและยาเสพติด นอกจากนี้ยังได้มีการอายัดรถจักรยานยนต์ที่พบในบ้านอีก สาม คัน ไปตรวจสอบนะครับว่าเป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่อย่างไรนั่นเองครับ